เป็น stage แรกของเพลงนี้เลย เพลงกลางทางที่ผมปล่อยมายังไม่ได้ร้องเลย เพราะว่ามันมีเรื่องของอ่าการรวมตัวงานต่างๆ แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาร้องตื่นเต้นมากเพราะว่าต้องบอกว่ามีศิลปินเยอะมากศิลปินเยอะมากแล้วก็คนเยอะมาก แล้วก็เราก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าเฮ้ยแบบเวทีเปิดแบบเนี้ย เสียงจะเป็นยังไง sound จะเป็นยังไงเวทีจะเป็นยังไงเราตื่นเต้นไปหมดเลย แต่ว่าต้องบอกว่าวันนี้ออกมาดีมากๆครับ แล้วก็เราก็ทำเต็มที่ของเราแล้วแหละ คือต้องบอกว่าร้องเพลงมาจนป่านเนี้ย อยู่ในวงการมาสิบปีก็
อ่า
ยังตื่นเต้นอยู่เลย <laughs> ยังตื่นเต้นอยู่เลย
แต่แฟนๆนี่คือเสียงตอบรับดีมากวันนี้โอ้โห
ใช่ก็ต้องต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ที่แบบเป็นแฟนคลับผมแฟนคลับคนอื่นแฟนคลับใครก็ตาม แต่ว่าโอ้ก็ยังแบบเล่นกับผมเฮฮาส่งเสียงเรียกอะไรต่ออะไรก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึก happy มากๆ แล้วก็ดีใจมากๆนะครับ ที่อย่างน้อยๆแล้วเนี่ยอ่าก็ เล่นกับเราแล้วก็ทำให้โชว์ของผมออกมาดีครับผม
มีตื่นเวทีบ้างไหมคะตื่นเวทีบ้างไหม
อ่าถามว่าตื่นเวทีไหม ไม่ถึงกับตื่นเวทีครับ คือเราเราเราก็ร้องเพลงมานานแล้วเนาะแต่ว่า เราตื่นเต้นมากกว่า เพราะว่า มันเป็นงานที่เราเรา เราไม่ได้ร้องเพลงมานานมากอะสักพักใหญ่ๆสามปีได้มั้งหลังจากโควิดมาอะไรเงี้ยก็ถือว่า ต้องเราต้องกลับมาแบบ <laughs> อย่างแบบอย่างที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นโชว์ที่ เราเราอัดอั้นตันใจมาก เราอยากร้องเพลงบนบนเวทีมากอะไรเงี้ยก็ถือว่า
เป็นงานแรกๆที่ได้เจอแฟนๆเยอะๆอย่างนี้
ใช่ครับผมก็นานมากๆแล้ว อันนี้ถือว่าดีใจมากๆ สนุกมากๆครับ
อันนี้เป็นเพราะว่าชุดนี้คืออากาศร้อนหรือว่าทีมเซ็กซี่คะเนี่ย
อ่าจริง ๆ แล้วต้องบอกเลยครับเสื้อตัวเนี้ยผมเตรียมมาเอง <laughs> คือเราเราคิดไว้แล้วว่าเอ้ยว่าเสื้อตัวเนี้ยสวยแล้วเราก็ไม่มีโอกาสได้ใส่สักทีก็เลยโอเค เดี๋ยวมางานใช่ไหมต้องใส่ให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็อ่าด้วยความที่อากาศร้อนด้วย จริง ๆ ตอนแรกมีใส่แจ็คเก็ตครับ แต่ว่าตอนนี้อากาศมันค่อนข้างร้อนก็เลยคิดว่า ถอดดีกว่า
อ่าโอเคอ่ะถามถึงซีรีส์หน่อยใกล้จะจบแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อ่า ก็ซีรีส์ใกล้จะจบแล้วนะครับ จริงๆต้องบอกว่าผลตอบรับค่อนข้างดีดีมากเลย เพราะว่าเราทำออกมาเต็มที่แล้วก็ทุกคนก็ชอบ แล้วเอ่อน้องมาร์คก็เป็นเรื่องใหม่ของเขาคือเรากดดันอย่างเดียวคือเราอยากให้งานแรกของน้องเขาอะออกมาดีที่สุด ซึ่งมันออกมาดีมากแล้ว ผมก็ดีใจแล้วยังไงก็ฝากดูนะครับ ตอนสุดท้ายของพวกเรานะครับผมขั้วฟ้าของผมนะครับ อี พี แปดครับ ก็จะฉายทางช่องอ่า จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับผมวันศุกร์นะครับผมก็ฝากด้วยแล้วก็ดูย้อนหลังทาง แอปพลิเคชันวิวครับ
อะไรทำงานกับมาร์คเป็นยังไงบ้างเอ่ย
โอ้ยน้องมาร์คเก่งมากนะผมต้องขอชื่นชมเลยคือ มีคนบอกเฮ้ยเมฆเป็นป๋าดันเปล่าต้องบอกว่าไม่นะครับผมไม่ได้ไม่ได้ดันน้องเพราะว่าน้องเขาดังของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าเราในฐานะนักแสดงรุ่นพี่ เราก็สอนเขาในส่วนของการเป็นนักแสดงว่าแบบเฮ้ยแสดงงั้นแสดงงี้แสดงยังไงอะไรเงี้ยซึ่งพอน้องเขาใหม่มากกับการแสดง แต่ต้องบอกว่าน้องเขาแสดงเก่งมาก ดีใจดีใจครับยินดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับน้องเขาเพราะว่าน้องเขาแบบเป็นคนที่เรียนรู้ไวแล้วก็สังเกตเก่งอะไรเงี้ยทำให้งานที่ออกมาดีมากครับผม
อยากให้พูดถึงความน่ารักของน้องมาร์คหน่อย
เพราะว่าสำหรับความน่ารักของน้องมาร์คนะครับผมสำหรับคนที่ดูก็น่าจะอ่ารู้อยู่แล้วแล้วน้องมาร์คเขามีทั้งมุมที่เท่นะครับ แล้วก็มุมที่น่ารักนะครับเอาจริงๆน้องน้องมาร์คเขาเป็นคนที่อ่าเห็นนิ่งๆอย่างนั้นน่ะน้องเขาเป็นคนใส่ใจคนนะ แล้วก็แบบเป็นคนที่น่ารักแล้วก็รักรักแฟนคลับห่วงห่วงใยทุกคนมาก ก็ฝากดูแลน้องชายผมด้วยนะครับผม
แล้วล่าสุดนะมีบอกประกาศว่าเดี๋ยวจะมี ตอนพิเศษ
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวจะมีตอนพิเศษนะครับผมอ่า Star and Sky Special อี พี นะครับ ก็เป็นตอนที่หลังจากที่ทั้งสองคู่ คบกันแล้วรักกันแล้ว ก็มาดูกันว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะทำอะไรกันบ้าง อ่าแฟนกันเขาทำอะไรกันเพราะว่าตอนที่เราดูซีรีส์เราจะรู้ว่าแบบเมื่อไหร่จะรักกันเมื่อไหร่จะคบกันพอคบกันปุ๊บจบใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยจะเป็นตอนเขาเรียกว่าตอนฮันนีมูนแล้วกัน
อ๋ออย่างนี้จะแบบว่าแข่งกันหวานหรือเปล่าคะ
โอ้ยแบบหวาน feel แฟน ประมาณนั้นเลยครับผม
ถ้าใครรอคอยก็คือตอนนี้ห้ามพลาดเลยถ้าเกิดรอความหวาน
ใช่ครับผมถ้าเกิดว่าใครรอ moment หวานๆ service เยอะๆอะไรเงี้ยก็รอดูนะครับ Special อี พี ครับผม
แล้วหลังจากนี้ค่ะ
ครับ
จะมีแบบว่า fan meet หรืออะไรพวกนี้ไหมเอ่ยของเรา
อ่าสำหรับ fan meet หรืองานต่างๆเนี่ยเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับว่าเป็นยังไงต่อไปก็ อ่าต่อให้มีก็เราก็ไม่สามารถพูดได้แล้วเนาะก็รอดูไปก่อนแล้วกันนะครับ
ฝากฝากแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผมก็ขอฝากนะครับข้อฟ้าของผม อี พี สุดท้ายนะครับผม แล้วก็เพลงกลางทางนะครับผมประกอบซีรีส์เรื่องข้อฟ้าของผมครับ ครับ
ขอที่ฝากรูปหน่อยนะ